มาทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปที่บ้านผาลาดค่ะบ้านผาลาดอยู่ในพื้นที่จังหวัดลำปางนะคะก่อนหน้านี้ชาวบ้านที่นี่เนี่ยลำบากลำบนกันเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าถนนทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเวลาจะเดินทางยากลำบากแบบแสนสาหัสพยายามที่จะยื่นเรื่องไปยังหน่วยงานต่างๆให้เข้าช่วยเหลือมาเป็นแรมปีค่ะแล้วล่าสุดประสบความสำเร็จแล้วหลังจากที่รอคอยมามากกว่า สามสิบ ปีเพราะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.จังหวัดลำปางได้นำเอาหินคลุกไปช่วยปรับปรุงพื้นถนนให้จนตอนนี้ชาวบ้านรู้สึกมีความสุขและประทับใจอย่างมากทีเดียวลองไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
วันนี้คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองได้เดินทางมาที่จังหวัดลำปาง มาสัมผัสความทุกข์ของชาวบ้านผาลาด อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ที่ชาวบ้านทำเรื่องร้องเรียนไปยังหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับถนนเส้นนี้กว่า สามสิบ ปี แต่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานที่ร้องเรียนไป สภาพถนนเส้นนี้เป็นถนนลูกรัง เป็นหลุมเป็นบ่อ เวลาฝนตกมีแต่โคลน สัญจรไปมาไม่สะดวก เกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง
โอ้สุดสุดลำบากอะเจ้า มันฝนตกมาแล้วมันมื่น ไปต้องได้กับ เออจะไปจะมามันลำบากแต่แต่นอนกะบางครั้งถ้าตกหนักๆที่ก็ต้องหยุดโรงเรียน มัน
เป็นโคลนครับ
ขี้เปอะเปอะขี้โคลน
อืม
ความลำบากที่สุดแสนของชาวบ้าน เวลาฝนตกถนนลื่น จะเดินทางไปมาลำบาก บางครั้งถ้าฝนตกหนัก ลูกหลานต้องหยุดเรียนหนังสือ เพราะถนนเป็นขี้โคลน ในวันนี้ได้มีรอยยิ้มใหม่เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ที่เมตตาซ่อมแซมถนนสายนี้ให้แก่ชาวบ้าน
อาจจะมีจำนวนประชากรน้อย ทางหน่วยงานอื่นอาจจะดูไม่คุ้มค่า แต่เราคิดว่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ในมาตราสามต้องรับการตอบตอบสนองจากภาครัฐ ทางเลยส่งเครื่องจักรเรามาช่วยนะครับ วันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ถามพี่น้องชาวบ้านแถวนี้ท่านพึงพอใจแล้วก็เลยต้อง เอ่อนำเรียนให้รับทราบนะครับผม
ความลำบากกว่า สามสิบ ปีที่ชาวบ้านผาลาดต้องทนทุกข์ วันนี้ฝันชาวบ้านได้เป็นจริง ต้องขอบคุณหน่วยงานที่รับผิดชอบ ที่ยังไม่ลืมหมู่บ้านเล็กๆ ให้ได้มีถนนที่เดินทางอย่างสะดวก สบาย และปลอดภัย สมกับเป็นทางน้ำใจ ถนนสายใหม่เพื่อชุมชน และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพอวบริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ